สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศนะ สบายดีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้ก็จิมาตอบคอมเมนต์อีกแล้วเนาะอ่าช่วงนี้เป็นช่วงตอบคอมเมนต์อันสโนมอนเนาะชื่อหยังกะซินเดอเรลล่าอยู่ใส่ได้อีปึก <laughs> เนาะเอ่อคอมเมนต์เราคอมเมนต์มาจังซี่เนาะพวกสร้างสำหัวพวกมันพัดทินพ่อมันตายแล้วคิดว่าสิหมดแล้วลูกสาวมันพัดมาต่อบุคลิกทางการพุ่นนะเว้าจาแบบพ่อมันเป๊ะ แต่คนเราบ่ฮู้หยังเชื่อมันเลยว่ะบ่ฮู้หยังเชื่อมันเลย มันอยู่อาศัยเมกาพุ่น คือฮู้ดีกว่าคนลาวที่อยู่ในประเทศแท้ ถ้ามีเหตุการณ์แท้บ่มีไผปิดอำนาจคนลาวได้ดอก อันนี้เราคอมเมนต์มาจากอันเพจเรื่องเขื่อนไฟฟ้าหั่นแหละเนาะ อันข้อยนี่บ่จักสิสรรหาคำมาด่าจะได้ไว้เดะข้อยนี่อันหมดคำสิเว้ากับความอันปึกของเจ้าอีหลีเด้ความปึกนี่บวกกับหลักดานนี่อุ้ยหมดคำจิติจิบ่อ่าจิเว้าเนาะสมกับที่ว่าลูกคนปากถ้ำอีหลี เป็นหยังคือว่าว่าอ่าลูกคนปากถ้ำเพราะว่าเฮือนเราพ่อแม่เราสร้างใส่ปากถ้ำปากถ้ำสร้างรอดพ่อแม่เราเฮ็ดเฮือนอยู่นั่นเนาะก่อนพ่อแม่เราสิตายค่อยต้องบอกแกว่านางอันสโนมอนเอ๋ยอันพ่อเขาหันยังมีชีวิตอยู่เรายังสุขภาพแข็งแรงอยู่เนาะเรายังอันสติปัญญาเรายังดีอยู่ เจ้าอย่าเอาอันเรื่องตัวเองหันไปตัดสินใส่ครอบครัวคนอื่น ที่แหละเขาเอิ้นมาคนที่พ่อแม่ตายปะแล้วบ่ทันได้บอกได้สั่งได้สอนหันเขาจึงมีความคิดและกับดักดานจังซี่ข้อยบ่แปลกใจหรอกว่าเป็นหยังผัวเจ้าจึงทิ่มเจ้าหันเนาะข้อยบ่แปลกใจเลยเนาะเพราะกูอันเพราะเจ้าปึกโพดเนาะอ่ะข้อยจิบอกเจ้าให้เด้ออันสโนมอนนางเงือก อันสร้างสามหัวนะที่เจ้าด้าหั่นนะเอะอะคิดหยังบ่ออกอันสมองอันขี้เลื่อยหั่นบ่ได้แต่พวกสร้างสามหัว มึงด่าโคตรเหง้ามึงเองมึงฮู้บ่มึงด่าโคตรเหง้ามึงเองได้ อันแต่พ่อแต่แม่มึงไปสร้างเฮ็ดเฮือนอยู่ในถ้ำอยู่ทางภาคเหนือนะพ่อแม่มึงหั่นนะฮากเหง้าเขาก็สร้างสามหัวคือกัน ถ้ามึงเกิดบ่ทันน่ะ กูกับมึงก็เกิดบ่ทันหรอกแต่ก็มีประวัติศาสตร์บอกมึงอยู่ สร้างสามหัวคือรากเหง้าของคนลาว แก้วเขามาทีหลัง ถึงมึงจะนับถือเขาหั่นน่ะก็บ่เป็นหยัง แต่มึงหั่นนะเซาด่าอันสร้างสามหัวซะเพราะมึงด่ารากเหง้าของมึงเองเนาะมึงฮู้ไว้สาเนาะถ้ามึงยังปึกอยู่น่ะ ຊີ້ແຫຼະ ເຂົາເອີ້ນວ່າ ພໍ່ແມ່ບໍ່ເຄີຍສັ່ງ ບໍ່ເຄີຍສອນ ບໍ່ເຄີຍບອກ ບໍ່ເຄີຍເວົ້າ ບໍ່ເຄີຍອົບຮົມສັ່ງສອນກ່ອນທີ່ໄດ້ຕາຍຫາກ ຕາຍຫາກຈາກກັນກັນໄປໂລກນີ້ຫັ້ນນະເນາະ. ມັນຢູ່ເມກາພຸ້ນຄືຮູ້ດຽວກວ່າຄົນລາວຢູ່ໃນປະເທດແທ້ ບໍ່ວ່າແຕ່ວ່າຄົນລາວຢູ່ໃນນະລົກພຸ້ນ ເຂົາກໍເຫັນວ່າສະພາບຄົນລາວມັນເປັນຈັ່ງໃດດຽວນີ້ນະ. ແຕ່ມຶງບໍ່ທັນຕາຍຊ້ຳ ພັດບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຮູ້ລາວນຳເຂົາເນາະ. ມີແຕ່ພວກບ້າ ພວກອັນຫູໜວກຕາບອດ ພວກມັກຊົມເຊີຍ ພວກມັກຍ້ອງ ຈະບໍ່ເຫັນຫຍັງພວກນີ້ນະ. ພວກນັກໂກງກິນນີ້ຈະບໍ່ເຫັນຫຍັງ ຈະບໍ່ຮູ້ເລື່ອງລາວຫຍັງ ຮູ້ແຕ່ເລື່ອງດຽວ ຊົມເຊີຍ. ບໍ່ຊັ້ນນັ້ນເຂົາໄລ່ອອກໄດ໋ ບໍ່ຊັ້ນເຂົາບໍ່ໃຫ້ຢູ່ນຳ. ບໍ່ເຊື່ອເບິ່ງແມ ທະຫານຊັ້ນຜູ້ນ້ອຍນະ ຊຸມື້ນີ້ເຂົາບໍ່ທົນ ເຂົາບໍ່ທົນທີ່ຈະຊົມເຊີຍຕໍ່ໄປ ເພາະມັນສະພາບມັນຈະ ເຂົາລາອອກໄປເຮັດວຽກເຮັດງານ ຢູ່ປະເທດເກົາຫຼີ ຢູ່ຍີ່ປຸ່ນຫັ້ນ ເຕັມເລີຍເດ້ດຽວນີ້ນະ. ທະຫານຕຳຫຼວດນ້ອຍ ເຂົາບໍ່ທົນທີ່ຈະຊົມເຊີຍແລ້ວນັ້ນນະ ເຂົາເບິດຄວາມອົດທົນແລ້ວ. ມີແຕ່ເຈົ້າເນາະນາງເນາະ ທີ່ຍັງບ້າຢູ່. ເສຍດາຍທີ່ເຈົ້າເປັນແມ່ຄົນ ແລະເຈົ້າຍັງເງີກຢູ່ນະ. ບໍ່ມີໃຜດອກປິດອຳນາດຄົນລາວໄດ້ດອກ. ມີ ເຂົາປິດອຳນາດ ເຂົາປິດບໍ່ໃຫ້ມຶງຮູ້ຫັ້ນເດ. ຄອມເມັນເທື່ອທີສອງ ໃຜເຊື່ອນາງຊ້າງສາມຫົວບໍ່ມີແຜ່ນດິນຢູ່ກໍໂງ່ແຮງ ພຸ້ນນະ. ຂໍຫົວແຕ່ກ່ອນ ອັນນີ້ຂໍຫົວກ່ອນ ອັນຄວາມເງີກຂອງມັນ. ອັນຄິດຫຍັງບໍ່ອອກ ອັນຄິດຫຍັງບໍ່ອອກ ເວົ້າຫຍັງບໍ່ອອກ ກະດ່າຊ້າງສາມຫົວ ກໍຄືດ່າໂຄດເຫງົ້າ ດ່າຫົວໂປຕີນມຶງຫັ້ນແຫຼະ. ມຶງກະສ່ຳກັບວ່າດ່າຫົວໂປຕີນ ຫຼືບໍ່ກະສ່ຳກັບວ່າມຶງແຍງແວ່ນແລ້ວມຶງດ່າຕົວເອງ. ທີ່ຈະບໍ່ມີແຜ່ນດິນຢູ່ຄືມຶງ. ຮູ້ບໍ່ທາງພາກເໜືອແຖວບ້ານມຶງຫັ້ນນະ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ອັນເຈົ້າເມືອງເຈົ້າແຂວງຫັ້ນນະ ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃນປະເທດນັ້ນ ເຂົາໃຫ້ຈີນສຳປະທານ ເຂົາຂາຍໃຫ້ຈີນເບິດແລ້ວ ຖ້າມຶງບໍ່ຮູ້ນະ. ມີແຕ່ມຶງຫັ້ນແຫຼະ ຍັງເງີກຢູ່ນາງເອີຍ ອີ່ຫຼີ ບໍ່ສົມກັບອາຍຸ. ມັນບໍ່ຮູ້ ມັນບໍ່ຮູ້ຊິເອົາຫຍັງມາໂຈມຕີລັດຖະບານ ກໍເລີຍກັອບເອົາຮູບຄົນນຸ່ງເຄື່ອງທະຫານ ຖ່າຍຮູບວັນທີຊາວເດືອນໜຶ່ງ ບຸນກອງເຂົ້າທັບ ສະຫຼອງ ເລີຍບີບຫົວໃຈມັນ ເພາະມັນບໍ່ມີປັນຍາກັບມາປະເທດລາວ. ທີ່ຮູບນີ້ນະ ເປັນຮູບຂອງເຈົ້າເອງນາງເອີຍ. ຊີ້ລະເຂົາເອີ້ນວ່າ ຄົນບໍ່ຮູ້ອີໂໜອີເໜ ບໍ່ຮູ້ຮອດໜ້າຕາຕົວເອງລະບາດນີ້ ເງີກແຮງເນາະ. ລາມໄປຮອດບຸນກອງເຂົ້າ ລາມໄປເບິດທຸກບ່ອນ. ຊີ້ແຫຼະບໍ ຕອນຮຽນຫັ້ນບໍ່ຍອມຮຽນ ຕອນຄູອ່ານໜັງສືໃຫ້ຟັງຫັ້ນນະ ປະຫວັດສາດຫັ້ນ ບໍ່ຍອມເຂົ້າໃຈ ບໍ່ຍອມຕັ້ງໃຈຮຽນ. ຄົນເຮົາຊຸມື້ນີ້ນະ ຢູ່ໝ່ອງໃດກໍໄດ້ ຢູ່ໃສກໍໄດ້ ຂໍພຽງແຄ່ມີຄວາມສຸກ ຢູ່ແບບເສລີ ຢູ່ແບບມີຄວາມສຸກສະໜຸກສະບາຍ อยู่แบบชีวิตที่ดี บ่ได้แบบอยู่อดๆยากๆ บ่ต้องอยู่แบบนั้น บ่ต้องอยู่แบบกดขี่ข่มเหง บ่ต้องอยู่แบบอ่าแต่ละมื้อแต่ละวันเว้าหยังบ่ได้ นอกจากชมเชยหั้นนะ แบบนี้จะบ่มีปัญญาไปไส จะบ่มีปัญญาไปอยู่ประเทศต่างประเทศคือเขาเนาะ จะเว้าได้แต่คำนี้แหละ คนบ่เคยเห็นโลกเสรี คนที่ปลูกฝังมาด้วยการที่ว่าอันชมเชยตั้งแต่ทำอิดหั้นนะ อันเมื่อก่อนหั้นนะ สาวภาคเหนือ สาวภาคเหนือที่เป็นทหารหั้นนะ มันสร้างเป็นกุลสตรีวีรชนที่อ่าน่าชื่นชมน่ายินดีนะ เพราะว่าพวกเขามีความกล้าหาญกู้ชาติ เป็นกุลสตรีวีรชนที่กล้าหาญกล้ากู้ชาติกอบกู้ชาติว่าซั่นซะ เปรียบกับมึงนี่ ห่างกันปานฟ้ากับดิน ขี้คร้าดตาขาวบ่มอน มึงน่ะ เฮ็ดเพื่อชาติยังเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเพื่อชาติยังบ่ฮู้ว่าเฮ็ดเพื่อชาติเฮ็ดจั่งใด ยังแยกบ่ออกซ้ำว่ากูเว้านี่เว้าให้อยากให้ประเทศเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น อยากให้ประเทศหั้นอ่าอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ยินและให้เขารู้สึกอายตัวเอง เขาจะได้บ่ต้องให้สัมปทานหั้นเบิดทั้งแผ่นดิน หรือว่าสัมปทานหมดทั้งชื่อประเทศหั้น หรือว่าเว้าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงว่าชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนลาว พวกเงินเฟ้อนี่เขาจะได้แก้ไขได้ มึงแยกบ่ออกเลย ความปึกค่ะ ซี้แหละเขาเอิ้นว่า สุดท้ายตายญ้อนคำว่าชมเชย มึงบ่ฮู้บ่เห็นซ้ำว่าอันผู้ใหญ่อยู่ในลาวหั้นนะ ลูกเจ้าเมืองเจ้าแขวง เจ้าพวกเจ้าเมืองเจ้าแขวงหั้น เขาส่งลูกส่งหลานไปมาเรียนอยู่ต่างประเทศเบิดแล้ว เขาไปซื้อบ้านอยู่ออสเตรเลีย เขาไปซื้อบ้านอยู่อันฮาวาย เขาไปซื้อบ้านอยู่แคนาดา เขาไปซื้อบ้านอยู่อเมริกาเบิดแล้ว เหลือแต่มึงหั้นล่ะยังเงิกยังปึก เพราะมัวแต่ชมเชยอยู่บ่ฮู้ว่าเขาหลั่งไหลหนีออกจากประเทศลาวปานใดแล้ว มัวแต่ชมเชย สุดท้ายเป็นจั่งใด ถ้าเป็นพลเมืองชั้นสามของประเทศตัวเองเด้อนางเด้อ ถ้าอันใช้หนี้จนสั้นเจ้นชั่วลูกหลานมึงพุ่น ดีใจนำ ดีใจนำกับความโง่ของมึงกับความปึกกับความขี้คร้าดตาขาวของมึง ดีใจนำ ยินดีนำเด้อ